คนหนึ่งก็บอกไว้นะครับว่าหลักวิชานะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญ จะทำทานจะรักษาศีลจะเจริญภาวนา อย่าลืมเอาบุญทั้งหลายเหล่านี้น้อมถวายหลวงปู่ด้วยนะครับเพื่อหลวงปู่จะได้ทับทวีบุญของพวกเรานะครับให้เพิ่มขึ้น ท่านบอกว่าเราถวายท่านไปหนึ่ง ท่านจะทับทวีให้กับเราเป็นล้าน เป็นล้านเท่านะครับดังนั้นคุ้มมาก และเป็นความเชี่ยวชาญของท่าน นะครับเรา เชี่ยวชาญถนัดในการทำบุญ หยาบๆนะครับ แต่ท่านเชี่ยวชาญและก็ถนัดมากในการเชื่อมทำละเอียดให้กับเราจากของหยาบของเราครับเป็นละเอียดที่ทับทวีเป็นล้านล้านนี่คืออย่างน้อย นะครับซึ่งจะได้มากได้น้อยอยู่ที่ใจของพวกเราทุกคนอันนี้ท่านเน้นย้ำมาว่าถ้าเราอยู่กับหลวงปู่ให้ได้ทุกช่วงเวลายิ่งหลวงปู่ชัดใส นะครับ จะอริยบทไหนแบบหลวงปู่คำก็ได้แบบกายเนื้อนะครับเหมือนตรงนี้ก็ได้นะครับหรือตอนที่ท่านมีชีวิตก็ได้เราประทับใจหลวงปู่ รูปแบบไหนอาริยบทไหนเอาพระนั้นเลย แล้วกระแสบุญกับ เรานะครับจะเชื่อมกับท่านอย่างเร็วแรงนะครับอันนี้เป็นหลักวิชาที่ย้ำมาเป็นระยะระยะเลยนะครับดังนั้นก็ ตกลง ยังต้องการอยู่ไหมครับยังต้องการนะครับ เดินมาได้เลยนะครับถ้ากำลังเดินอยู่ข้ามมาเลยครับ ไม่ว่ากันนะครับข้ามมาได้เลย เดี๋ยวพอเข้าพิธีกรรมเดี๋ยวเราอาจจะต้อง ปิดทางแล้วนะครับตอนนี้ยังเดินได้อยู่นะครับ งั้นผมขอวอร์มหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือแบบ อัครบรมมหาเศรษฐีครับ เดี๋ยวตอนจริงต้องให้ดังแบบนี้เนาะแล้วก็ขอเสียงสาธุการ3ครั้งครับสาธุ สา ธุ สา ธุ